ชวนอาทิสมาคมกวีร่วมสมัยกลุ่มอุเทนถวายรักในหลวงโรงเรียนทับสแกวิทยาและโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาคมแม่บ้านดีเด่นแห่งชาติจังหวัดพิษณุโลกสมาคมชาวเชียงรายรวมใจสโมสรไลออนกรุงเทพราชนครินทร์สมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติ ประชาชนจากเขตสวนหลวงเขตบางคอแหลมเขตพระโขนงเขตห้วยขวางและเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร และประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดอาทิขอนแก่นนครราชสีมายะลาบุรีรัมย์พิจิตรพระนครศรีอยุธยา มหาสารคามและนนทบุรี สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรที่ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 ทั้งนี้ประชาชนสามารถลงนามถวายพระพรต่อเนื่องผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองครับ
สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศแคเรีย save ค่าไฟแค่ใช้แอร์แคเรียรถมือสองคุณภาพดีต้องที่ Cars 24
สวัสดีครับ 2 ทุ่ม 24 นาทีข่าวค่ำ Nightly News มาแล้วครับ สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตา วันนี้อยู่ด้วยกันนะครับ คืนวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม เป็นข่าวดังวันนี้ครับ หลังจากที่แพรรี่ไพรวันนะครับ อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังออกมาแฉว่ามีเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์มีพฤติกรรมเลี้ยงเด็กผู้ชาย ล่าสุดเจ้าตัวยอมรับผิดและลาสึกไปแล้วครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่วัดหางน้ำจังหวัดนครสวรรค์พบว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของพระมหานพพลเจ้าอาวาสไปรวมตัวกันเพื่อจะสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่พระมหานพพลไม่อยู่ที่วัดนะครับอ้างว่ามีกิจนิมนต์ ทางนี้มีรายงานว่าตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาพระมหานพพลอยู่ในพื้นที่อำเภอท่าตะโกเพื่อรอดูท่าทีกระทั่งมีการแฉรูปภาพที่ไม่เหมาะสมจึงทำให้ทางเจ้าคณะอำเภอท่าตะโกต้องให้พระที่สนิทกับพระมหานพพลโทรตามให้มาพบและทำการสึกออกจากการเป็นพระกลายเป็นนายนพพลนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับและขอลาสึกแต่โดยดีครับ ข่าวต่อไปเป็นจุดจบของสายแว้นนะครับที่ไปซิ่งไปเบิ้ลรถแข่งกันที่ถนนวิภาวดีแล้วรถล้มหวิดจะโดนรถคันอื่นมาชนซ้ำด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ทางศาลสั่งกักขัง1 เดือนครับ กรณีแก๊งเด็กแว้น5 คนไปแข่งรถในทางโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยบนถนนวิภาวดีนะครับพร้อมกับเร่งเครื่องเสียงดังและมีเหตุการณ์นี้แหละครับที่มีเด็กแว้นคนหนึ่งรถสายนะครับล้มกลิ้ง13 ตลบเกือบจะโดนรถคันอื่นชนต่อมาตำรวจงานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิตทางพิเศษทราบตัวผู้ขับขี่ทั้ง5 คนและเข้าจับกุมแก๊งเด็กแว้นเรียบร้อยแล้วสอบสวนทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพจึงทำการตรวจยึดรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในวันเกิดเหตุและนำตัวส่งอัยการฟ้องศาลแขวงพระนครเหนือเบื้องต้นศาลพิพากษาจำคุก1 เดือนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นกักขัง1 เดือนพร้อมกับให้ริบรถมอเตอร์ไซค์ของกลางและพักใช้ใบอนุญาตขับขี่6 เดือนด้วยครับ เรื่องต่อไปก็รวบได้แล้วเช่นกันนะครับสำหรับคนร้ายที่หลอกขายมอเตอร์ไซค์ให้ผู้เสียหายแล้วก็ไม่ยอมให้รถเขาครับ คลิปเหตุการณ์นี้นะครับเป็นคนร้ายชาย4 คนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เตรียมจะหลบหนีหลังจากที่ก่อเหตุหลอกขายมอเตอร์ไซค์ให้กับผู้เสียหายพฤติกรรมก็คือกลุ่มคนร้ายประกาศขายมอเตอร์ไซค์ผ่านโลกโซเชียลในราคา 45,000 บาทและนัดรับกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อในจังหวัดนนทบุรีแต่พอผู้เสียหายมาถึงพอผู้เสียหายจ่ายเงินให้แล้วกลุ่มคนร้ายกลับชักปืนและมีดออกมาข่มขู่ก่อนจะพยายามขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีแต่ว่าเหตุการณ์นี้มีพลเมืองดีโทรแจ้งตำรวจนะครับจึงสามารถจับกุมคนร้ายได้ทันที2 คนพร้อมกับของกลางเป็นอาวุธปืน2 กระบอกส่วนอีก2 คนหลบหนีไปได้ทันเบื้องต้นแจ้งข้อหาปล้นทรัพย์และมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวดำเนินคดีขณะที่คนร้ายอีก2 คนที่เหลือขณะนี้กำลังเร่งติดตามตัวครับ เหตุการณ์ต่อไปทำเอาสาวเจ้าของบ้านถึงกับผงะเลยนะครับกลับบ้านมาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มพอเปิดไฟเจอโจรต่อหน้าต่อตาเลยครับ นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับจะเห็นโจรรายนี้งัดบ้านหลังหนึ่งมีการไปรื้อค้นทรัพย์สินก่อนจะเดินหายเข้าไปอีกมุมหนึ่งนะครับไปห้องที่อยู่ในบ้านจากนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงก็กลับมา พอเธอกลับมาถึงเธอเปิดไฟบ้านนะครับโจรตกใจครับวิ่งสวนออกมา จังหวะนี้นะครับ ที่เปิดภาพเปิดไฟมาปุ๊บนี่โจรวิ่งออกไปแล้วนะครับ ต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยครับทีมข่าวไปพูดคุยกับนางสาวเกตแก้วทัศนาเจ้าของบ้านเล่าว่าตอนนั้นตนเนี่ยเลิกงานกลับมาถึงบ้านพอดีก็เปิดไฟตามปกติจู่ๆเห็นเงาดำๆนะครับวิ่งสวนออกมาประจันหน้าแล้วก็วิ่งหนีออกไปตามถนนหน้าบ้านตอนแรกเธอยอมรับเลยว่าคิดว่าเป็นวิญญาณสิ่งเร้นลับแล้วแต่พอตั้งสติได้ ก็รู้ตัวว่าเอ้าไม่ใช่เป็นโจรที่มาขึ้นบ้านนะครับโจรรายนี้รื้อค้นของบริเวณหน้าบ้านและในห้องนอนของเธอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอตกใจถึงกับช็อกไปเลยครับโดยสาวเจ้าของบ้านได้นำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ศรีมหาโพธิ์แล้วเพื่อให้เร่งติดตามจับตัวโจรรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปครับ ไปที่เชียงใหม่กันบ้างนะครับมีหนุ่มอ้างว่าเป็นหลานตำรวจชักปืนออกไปขู่แล้วก็ต่อยทำร้ายสาวร้านนวดหลายครั้งนะครับนอกจากนี้ก่อนหน้านี้ยังเคยเอาอิฐไปปาใส่กระจกร้านจนแตกเสียหายด้วยครับ กล้องวงจรปิดที่ร้านนวดแห่งหนึ่งบนถนนนิมมานเหมินจังหวัดเชียงใหม่บันทึกภาพชายบุกเข้ามาใช้อาวุธปืนข่มขู่พนักงานนวดพร้อมทั้งบอกว่าตนเองนั้นเป็นหลานตำรวจหลังจากนั้นก็พุ่งตรงเข้าไปชกหน้าพนักงานสาวถึง3ครั้งก่อนจะหลบหนีไปนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าคนก่อเหตุชื่อว่านายเออายุ30ปีก่อนหน้านี้ก็บุกเข้ามาข่มขู่และใช้ก้อนอิฐปาใส่กระจกร้านจนแตกเสียหายสาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะว่ามาตามหาอดีตแฟนสาวที่เป็นพนักงานนวด ซึ่งพนักงานคนนี้บอกว่าเลิกกับนายเอมานานแล้วและไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกันอีกแต่ว่านายเอก็ยังวนเวียนตามมารังควานไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเบื้องต้นไปแจ้งความไว้ที่สภ.ภูพิงราชนิเวศเพื่อให้ตำรวจเร่งตามตัวหวั่นว่าจะกลับมาก่อเหตุอีกครับ ต่อกันที่เหตุสลดนะครับเรือทัศนศึกษาล่มที่ปากีสถานส่งผลให้มีเด็กๆเสียชีวิตแล้วกว่า10รายครับ เหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่ทะเลสาบทันดาแดมใกล้ๆกับเมืองโกหัดของปากีสถานนะครับขณะเกิดเหตุเรือลำนี้นำนักเรียนราวๆ30คนมาทัศนศึกษาที่ทะเลสาบก่อนที่เรือจะล่มกลางน้ำเบื้องต้นมีรายงานเด็กเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย10รายส่วนมากอายุแค่ 7-14 ขวบเท่านั้นนะครับ เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้11คนมีนักเรียนที่อาการสาหัส6คน ส่วนสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับแต่ว่าเหตุเรือล่มในปากีสถานเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งเนื่องจากเรือมีสภาพเก่าด้วยบรรทุกผู้โดยสารเกินกำหนดด้วยและคนไม่น้อยว่ายน้ำไม่เป็นโดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่ได้รับการส่งเสริมให้เรียนการว่ายน้ำเนื่องจากปากีสถานเป็นประเทศที่มีสังคมอนุรักษ์นิยมครับ พักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้า Gossip Star บันเทิงมีหลายเรื่องที่ร้อนแรงเดี๋ยวมาฟังกันกับคุณพิชาพัชรวรรณครับ
วันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์ หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดี ตีซี้คนดัง ทุกวันศุกร์เวลา 22:30 น.เป็นต้นไป เริ่มตีซี้ 1 เมษายน แล้วหนึ่งวันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้10 นาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการทอล์กสร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาว ไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ทุกวันเสาร์ 17:30 น.เป็นต้นไป
สนับสนุนโดยดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ อยู่ด้วยกันในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนแล้ว ในที่สุดก็สิ้นเดือนสักทีนะคะ มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเราต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ เมื่อนักร้องชื่อดังดาเอ็นโดรฟินค่ะ คลอดลูกชายคนแรกแล้ว และตั้งชื่อว่าน้องเดเมียนค่ะ ลืมตาดูโลกแล้วนะคะ หลังจากที่คุณแม่คนสวยดาเอ็นโดรฟิน อุ้มท้องมานานกว่า 9 เดือนค่ะ ซึ่งก็ได้คุณสามีอย่างเดนิสไทคูนคอยดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ล่าสุดทั้งคู่ก็ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้วค่ะ โดยวันนี้ทางคุณแม่คนสวยได้คลอดลูกชายคนแรกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเธอก็ยังได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นภาพนี้เลยนะคะ เป็นภาพที่พร้อมหน้ากันพ่อแม่ลูกผ่านทาง IG ส่วนตัวค่ะ ทางได้เขียนแคปชั่นว่าเด็กชายเดเมียน เดเมียน has arrived นะคะ งานนี้เพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนเพลง ต่างเข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่คุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ ที่ยังสวยเป๊ะปังอยู่เลย นั่นก็คือศรีริต้าเจนเซ่นค่ะ ล่าสุดได้โชว์ลีลาการเล่นเจ็ตสกีนะคะ แต่ว่าหลายคนก็เป็นห่วงอยากให้เธอเนี่ยใส่เสื้อชูชีพด้วยค่ะ แฟนๆ แอบเป็นห่วงไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อคุณแม่คนสวยศรีริต้าเจนเซ่นควงคุณสามีกรณรงค์เดชแล้วก็ลูกชายเนี่ยไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลค่ะ งานนี้คุณแม่คนสวยก็เลยสะบัดผ้าสวมชุดว่ายน้ำพร้อมโชว์ลีลาขี่เจ็ตสกีให้แฟนๆ ได้เห็นกันผ่านทาง IG ส่วนตัวนะคะ ซึ่งแฟนๆ ต่างพากันเข้าไปคอมเมนต์ชมว่าทั้งสวยทั้งแซ่บเลยค่ะ แต่ก็มีบางส่วนนะคะที่แอบเป็นห่วง อยากให้ใส่เสื้อชูชีพด้วย เพื่ออย่างน้อยก็ช่วยป้องกันหากเกิดอุบัติเหตุค่ะ มาต่อกันที่หนุ่มฌอนจินดาโชตินะคะ ที่ได้ออกมาอัปเดตเรื่องฤกษ์แต่งงานแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นกลางปีนี้หรือไม่ก็ช่วงปลายปีนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าขอโรงแรมจัดงานเองเลยค่ะ เอ่ยปากผ่านสื่อเลยนะคะว่าพร้อมจะเป็นเจ้าบ่าวเต็มที่แล้ว หลังจากที่พระเอกหนุ่มฌอนจินดาโชติได้เข้าพิธีสู่ขอแฟนสาว เพชรพิพัชราไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยถึงฤกษ์แต่งแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะจัดงานแต่งในช่วงกลางปีหรือว่าปลายปีนี้ ก็รอฝั่งเจ้าสาวเนี่ยเป็นคนเลือกค่ะ แต่งานนี้ขอลงแรงจัดงานด้วยตัวเองค่ะ
ตื่นเต้นมากแต่ว่าเป็นความตื่นเต้นที่มีความสุขนะเราคุยกันตั้งแต่วันขอนะครับว่าต้นปีน่าจะไม่ทันมันไม่ใช่แค่หาวันอย่างเดียวมันต้องหา planner เราต้อง list รายชื่อแขกเยอะครับเขาก็มีความสามารถในการจัดอีเวนต์เวลาเขาจัดแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยเราก็ทำ production เราก็เลยเหมือนช่วยกันได้เป็นสิ่งเราคุยกันว่าเราจะพยายาม organize ให้มากที่สุดเหตุผลของการแต่งงานนอกจากจะอยู่ร่วมกันอย่างเหมาะสมและนั่นคือการมีลูกอย่างถูกต้องแต่คงคิดว่าหลังแต่งเราก็ว่ากันว่าช่วงเวลาเหมาะสมต้องดูร่างกายเขาด้วยจริงๆฝากมาก่อนแล้วครับจริงๆเราเตรียมมาก่อนละอะไรเงี้ยครับ
ก็คือทั้งคู่เหมือนวางแผนชีวิตคู่แบบจริงจัง
ผมว่าด้วยคุณเขาห่างกับผมแค่ปีเดียว
มาต่อกันที่นักแสดงสาวหน้าหวานอย่างหญิงหญิงสรุชานะคะที่ได้ยอมรับแล้วค่ะว่ามีหนุ่มคนรู้ใจแล้วแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยตอนนี้ค่ะ เรียกว่าหัวใจอยู่ในโหมดสีชมพูนะคะสำหรับนักแสดงสาวสวยหญิงหญิงสรุชาหลังถูกจอไมค์ถามถึงสถานะหัวใจค่ะเพราะว่าเข้าไปส่อง IG ช่วงนี้ดูสดใสเป็นพิเศษนะคะแถมมีดอกไม้ปริศนานี่ช่อนี้เลยหนุ่มคนไหนเอ่ยที่เป็นคนมอบให้นะคะซึ่งเธอก็ยอมรับเลยค่ะว่าตอนนี้มีคนพิเศษเข้ามาดูแลหัวใจแล้วแต่ที่ไม่เปิดตัวให้เห็นเพราะว่าอยากจะให้มั่นใจก่อนค่ะ
นิดนึงเราจะได้หัวใจกระชุ่มกระชวยไง จริงๆแล้วอยากให้มันเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะถ้าจะเป็นรักครั้งใหม่ก็อยากให้มันแบบมั่นคงแล้วอยู่ไปนานๆหญิงเชื่อว่านักแสดงทุกคนเวลามีความรักก็จะเป็นที่แบบจับตามองเราไม่รู้ว่าเขาอยากมีความส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็กลัวว่าถ้าเกิดสมมติเราพูดเยอะหรือว่าเราแบบออกตัวนู่นนี่นั่นแล้วมันจะแบบไปกระทบกับการใช้ชีวิตของเขาเขาน่าจะไม่ได้ชินเหมือนเราที่เราแบบทำงานอยู่หน้ากล้องหรือว่าไม่ได้กลัวแบบจะโดนโจมตีหรืออะไรเพราะว่าเรามั่นใจอยู่แล้วว่าทุกอย่างเราทำแบบถูกต้อง 100% อะไรเงี้ยค่ะแค่ห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวเขามากกว่าเงี้ยค่ะ
และแน่นอนนะคะคืนวันอาทิตย์แบบนี้หลังจบรายการแล้วค่ะรอชมได้เลยกับ Hollywood Game Night Thailand อยากให้ทุกคนได้สนุกได้ขำกันก่อนนอนนะคะพรุ่งนี้จะได้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่อย่างสดใสค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ครับจำเป็นจริงๆนะเพราะว่าหลายคนบอกว่านี่เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ก็ยังเป็นเดือนมกราคมอยู่นะ
ใช่ค่ะอีกอึดใจเดียว2วันเท่านั้นค่ะสู้ๆทุกคน
ครับยังไงมาเติมพลังใจด้วยกันกับ Hollywood Game Night
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และอย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆนะครับช่องทางออนไลน์ของเราด้านล่างนี้อัปเดตกันตลอด 24